ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 แถลงข่าวปฏิบัติการปราบปราม เขตห้ามแว้น ปิดตำนานรถซิ่งสกัดทุกความแรงจับรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งผิดกฎหมายได้ 160 คัน เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 6 ธันวาคม 67 มีรายงานว่าตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจภูธรภาค 2 ในการปราบปรามจับกุม ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับรถยนต์รถจักรยานยนต์ดัดแปลงแต่งซิ่งที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ประชาชน และความผิดตามพรบจราจรทางบกที่เกี่ยวข้อง และสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทพบว่ายังคงมีการฝ่าฝืนกฎหมาย และก่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ ตำรวจภูธรภาค 2 นำ โดยพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เป็นประธานแถลงข่าว โดยมีพลตำรวจตรีออมสินบุญญานุสนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วปลัดจังหวัดสระแก้ว รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจทุกแห่ง และนายตำรวจทุกท่านที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 กล่าวว่า ขอกำชับการปฏิบัติในการปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ดัดแปลงแต่งซิ่งที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ประชาชน และข้อความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกที่เกี่ยวข้องและสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนำโดยพลตำรวจตรีออมสินบุญญานุสน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว จึงได้สั่งการไปยังกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว และสถานีตำรวจทุกสถานีในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วในการปฏิบัติการกวาดล้างจับกุมยึดรถจักรยานยนต์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่สามารถดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดและตรวจยึดของกลางได้ ดังนี้ 1. รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งผิดกฎหมาย 160 คัน 2. ท่อไอเสียที่ไม่ได้มาตรฐาน 95 ชิ้น 3. อาวุธปืน 13 กระบอกกระสุน 7 นัด ในห้วงปฏิบัติการดังกล่าวยังส่งผลให้ทำการจับกุมแก๊งขโมยสายไฟ โดยเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 67 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา สภ.วัฒนานคร สามารถจับกุมชายจำนวน 3 คนกำลังปีนรั้วเข้าในบ้านอดีตนักการเมือง เพื่อขโมยสายไฟจึงจับกุมตัวพร้อมของกลางรถยนต์ที่ใช้ในการตระเวนลักทรัพย์พร้อมสายไฟ 7 ม้วนยาวประมาณ 270 เมตรดำเนินคดีตามกฎหมาย พลตำรวจตรีออมสินบุญญานุสนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วกล่าวว่าตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้ดำเนินการระดมกวาดล้างห้วงก่อนเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม 67 มีผลการปฏิบัติสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ทั้งหมด 391 หมายหมายจับคดียาเสพติด 13 หมายหมายจับคดีอาญาทั่วไป 154 หมายและหมายศาล 224 หมาย ซึ่งมีผลการจับกุมเป็นอันดับ2ของตำรวจภูธรภาค 2 ปฏิบัติการดังกล่าว เป็นเพียงหนึ่งในนโยบายในการป้องกัน และปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่ หลังจากนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการป้องกัน แต่จะเป็นการปฏิบัติการเชิงรุกปราบปรามอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ และอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวและประชาชน โดยตำรวจภูธรภาค 2 และตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว จะดูแลพี่น้องประชาชน เพื่อสร้างความปลอดภัยจนเกิดความอุ่นใจนำไปสู่ความเชื่อมั่นของประชาชนและสายตาชาวโลก ดังวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นตำรวจมืออาชีพปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธามืออาชีพดังกล่าว